สวัสดีค่ะ ชีวิตง่ายๆในต่างแดนวันนี้นะคะ วันนี้เลิกงานก็ แวะไป ช้อปปิ้งค่ะ <laughs> แวะไปจ่ายตลาดอะ จ่ายตลาดได้อะไรมาบ้าง วันนี้ก็ มีน้ำนะคะ แล้วก็ อันนี้ของโปรดลุง ลุงจะชอบกินบราวนี่นะคะ ส่วนใหญ่ฝรั่งชอบกิน ขนมเนาะ เช้าเขาจะกินแบบ ง่ายๆ กิน คอนเฟลก เท่าที่วัน รู้มานี่คือแบบ อันนี้ความคิดของตัวเองนะ คิดว่า คอนเฟลกเป็นแบบ ของกินสำหรับ เด็ก คอนเฟลกใส่นมใส่ผลไม้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าคนที่นี่เขากินแบบ ทุกเพศทุกวัย กินคอนเฟลก กันตอนเช้า แล้วก็ อาหารกลางวันเขาจะกินเป็นแบบ ขนมหวานอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วน ตอนเย็น เขาถึงจะกินเป็นแบบกับข้าวหนักๆที่เรามาทำกับข้าว แต่บ้านเรานี่คือกิน <laughs> ทุกมื้อหนักทุกมื้อ นะคะ มีบราวนี่ อันนี้จะเป็น เหมือน เนื้อเนาะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นแบบ ไก่งวงนะคะ ไก่งวงอัดแท่ง อันนี้ก็เป็นแบบ อาหารกลางวันลุงเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ขนมลุงอีกเหมือนกันนะคะ เป็น oatmeal pie เป็นพายนะคะ อันนี้จะเป็นบราวนี่ อันนี้จะเป็น สตรอเบอรี่โรลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบราวนี่อีกแบบหนึ่ง อันนี้อาหารกลางวันลุงนะคะ อันนี้ของวัน <laughs> เป็น มันฝรั่ง แผ่นเลที่ กินได้ สำหรับที่นี่นะ อันอื่น เค็มสำหรับวัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ เอาไว้ทำขนมปังให้ลุงกิน ส่วนใหญ่แกก็จะกิน ขนมปัง ทำเป็นแซนด์วิชนะคะ เป็นแซนด์วิชใส่โบโลน่า แซนด์วิช สลัดไข่ หรือบางทีก็ทำเป็น toast นะคะ ที่แบบใส่ชีสแล้วก็ทอด ประมาณนั้น มีอะไรของลุงอีกไหมเนาะ ของลุงน่าจะหมดแค่นี้นะคะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นของวัน อันนี้ได้ปลามานะคะ ได้ปลาแบบเขาตัดเป็นแผ่นๆมาไว้ให้แล้วเนาะ ก็เอาไว้ทำเป็นสเต็ก หรือนึ่งนะคะ แล้วก็กินกับ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เป็น ถั่ว นะคะ นี่ก็เป็นบรอกโคลีกับ กะหล่ำดอก อันนี้จะเป็น ใบคะน้าค่ะ ใบคะน้าหั่น สำเร็จรูปแล้ว อันนี้ก็เป็นแครอท ค่ะ อุ้ย คะน้าแครอท อันนี้จะเป็นของ ลูกๆวันนะคะ <laughs> ของกินนี่พริก ของหนูตะเภาเนาะ อันนี้จะเป็น สลารี่นะคะ อันนี้ก็บรอกโคลีนะคะ เอาไว้นึ่งกินกับปลาค่ะ อันนี้ก็ ผักกาดนะคะ เป็นผักกาด หัวน้อยนึง อันนี้จะ รู้สึกจะ ราคาสูงนิดนึงนะ เนี่ยหัวแค่เนี้ย 60 บาท <laughs> ก็มีโยเกิร์ตนะคะ ก็จะมี เห็ดนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำซุปเห็ดค่ะ ไม่ใช่ซุปแบบฝรั่งนะ <laughs> หมายถึงน้ำพริกเห็ด อันนี้ผักชีนะคะ อันนี้พริก ที่นี่เขาจะไม่มีพริกแบบไทยนะคะ ก็จะมีพริกอันเนี้ยที่จะเผ็ดหน่อย นะคะ มะนาวนะคะ มะนาวอันนี้ก็ ถุงนี้เท่าไหร่เนาะ 90 บาท ประมาณนะคะ 90 กว่าบาท แล้วก็มีต้นหอม ค่ะ ก็ผักกาดอีกแบบนึง อันนี้ก็ของหนูเหมือนกันค่ะ ของลูกๆ ก็มีมาม่านะคะ อันนี้ที่วันชอบกิน เอาไว้ห่อข้าวไปกินตอนกลางวันนะคะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นรสเทริยากิ เทริยากิเนื้อนะคะ อันนี้ก็อร่อย แต่เผ็ดมากนะคะ อันนี้จะเป็น เหมือน ไก่ ผัดพริกกระเทียมอ่ะ อันนี้จะเผ็ดเผ็ดมาก แล้วก็ อันนี้ยังไม่เคยกินนะคะ เอามาลอง อันนี้จะเป็นเหมือนต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น รสเนื้อ แต่ว่าแบบออกเผ็ดๆหน่อย อันนี้ก็ยังไม่เคยลองนะคะ ซื้อมาลองอย่างละรส อันนี้ก็รส แบบ มาม่าเผ็ดรสไก่นะคะ ก็ อันนี้ก็ ขนมลูกอีกเช่นกันค่ะ <laughs> เอาไว้ให้น้องแทะ ก็มีประมาณนี้นะคะ วันนี้คง ไม่แน่ใจ ว่าจะทำอะไรกิน เดี๋ยวถ้าได้อะไรกินยังไงก็ มาบอกกันอีกทีนะคะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ